สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ สัปดาห์นี้ครับในช่วงรถต้องรู้ ผมมีเรื่องราวของ Mercedes-Benz นะครับ เป็นรุ่น GLC 350e 4MATIC AMG Dynamic ครับ รถรุ่นนี้นะครับเขาจะมากับสมรรถนะทั้งทางเรียบ แล้วก็จะมีโหมดออฟโรดเพื่อทางลุยครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ จะมีในส่วนของ Dolby Atmos ที่จะเป็นในภาคของการฟังเพลงนะครับกับเสียง surround จาก Burmester นะครับที่เป็นการร่วมมือกันหลายภาคส่วนครับติดตามรับชมครับในช่วงรถต้องรู้นะครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ มาสด้านั้นรุกแผนในส่วนของการดูแลลูกค้าประจำปีมังกรทองครับ และ New ORA Good Cat นะครับในรุ่นผลิตในประเทศนี้นะครับ เปิดราคาจำหน่ายที่เรียบร้อย ลดราคาลงไปกว่าแสนบาทครับ รวมถึงข่าวอื่นๆอีกมากมายครับ และสุดท้ายนะครับในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับเรานำเสนอในเรื่องของน้ำมันมาตรฐานยูโร 5 นะครับ ในครั้งนี้ครับไปดูกันว่าคุณสมบัติของน้ำมันมาตรฐานยูโร 5 นั้นมีอะไรและ น้ำมันมาตรฐานยูโร 5 นี้นะครับจะสามารถใช้กับรถยนต์รุ่นเก่าๆได้หรือไม่ ติดตามรับชมครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวการทดสอบทั้งทางเรียบและทางลุยของ New Mercedes-Benz GLC 350e 4MATIC AMG Dynamic รออยู่หลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
New Nissan Kicks e-Power เทคโนโลยีหนึ่งเดียวจากนิสสัน ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ <laughs> แต่ต้องรอ
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด Yes นิสสัน
สนับสนุนโดย Mercedes-Benz
วันนี้ครับผมมีเรื่องราวของ Mercedes-Benz GLC 350e AMG Dynamic มานำเสนอนะครับ ค่าตัวของ GLC 350e AMG Dynamic คันนี้นะครับมีสนนราคาอยู่ที่ 4,180,000 บาทนะการปรับปรุงในครั้งนี้สู่เจเนอเรชันที่ 3 ของ GLC นะครับก็ปรับปรุงใหม่ทั้งคันเลยว่าง่ายๆนะฮะแต่ว่าในส่วนของมิติตัวถังเนี่ยใกล้เคียงของเดิมเริ่มจากตรงนี้ครับการปรับปรุงของเขาในส่วนของหน้ากระจังนะครับเป็น Star Pattern รวมถึงไฟ เป็นไฟ digital light ตัวนี้คุณสมบัติของไฟนะครับลำแสงของเขาพุ่งไกลถึง 650 เมตรเลยทีเดียว รอบๆคันก็จะมีการวางเซ็นเซอร์ต่างๆไว้รอบๆรวมถึงกล้องมองภาพด้วยซึ่งเป็นที่มาของการประมวลผลของภาพนะครับในส่วนของ Off-road Mode ในส่วนของกล้องมองภาพรอบๆคันนั่นเองและภาพค่อนข้างจะคมชัดเลยทีเดียวช่วงล่างข้างหน้ากับข้างหลังก็ต่างกันนะข้างหน้าเป็นรูปแบบของอิสระแล้วก็ระบบรองรับโช้คอัพกับสปริง ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นรูปแบบของ Airmatic ที่เป็นถุงลมนั่นเองครับการทำงานของเขาครับมันเกิดจากต้นทางที่มันต่างกันนะหน้าสปริงหลังถุงลมแต่เขา matching ให้มันทำงานร่วมกันได้ครับท้ายรถนะครับมีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเอาไว้นะครับผมเรียกง่ายๆว่า kick sensor หรือการยื่นเท้านะครับเข้าไปใต้ท้องรถเพื่อให้เซ็นเซอร์ตรวจจับและฝาท้ายจะเปิดขึ้นเองหรือคุณจะเปิดจากกุญแจก็ได้อีกหนึ่งทางเลือกและอีกหนึ่งทางเลือกก็เปิดจากในรถนะฮะส่วนที่ตัวที่ฝาท้ายเองมันก็มีสวิตช์เปิดปิดทั่วไปอยู่แล้วนะ ด้านท้ายรถ ถือว่าห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับ ตรงนี้หลังจากถ้าคุณปรับเบาะแถว 2 พับไปแล้ว แล้วคุณหาผ้านวมมาปู กับสถานที่ที่ผมหา location ไว้ คุณมา camping แล้วก็นอนในรถคันนี้ได้เลย AMG เขาออกแบบไว้อย่างนี้นะครับ ตัวภายในเนี่ยเบาะนั่งเลือกได้ 2 รูปแบบ จะเป็นดำแดงแบบที่เห็นอยู่ก็ได้ หรือจะเป็นดำอย่างเดียวก็ได้ หน้าจอ 12.3 สำหรับชุดมาตรวัดกับ 11.9 สำหรับตัวจอกลาง ข้างในมีฟีเจอร์มากมายเลยนะฮะ คือตั้งแต่สัมผัสมานะ ชอบตรงการใช้งานฟีเจอร์พวกนี้อย่างที่ว่ามันไม่ลึกไงฮะ คือคุณเข้าไปใน home ปุ๊บ คุณจะเจอฟีเจอร์หลักๆของเขา Off-road Mode ก็มีมาให้กล้องมองภาพรอบๆคันอย่างที่ผมบอกว่าเขาติด ทุกจุดไว้รอบๆรถเนี่ยก็จะประมวลผลมาให้นะครับแอร์แยกโซนได้ชัดเจน มีตัวควบคุม ตัวช่วยจอด พร้อมจดจำระยะทางก่อนที่จะถึงจุดหยุดนิ่งนะฮะเขาจะ memory ไว้ให้ เพราะฉะนั้นการนำรถเข้าพื้นที่ระยะ 50 เมตรก่อนหยุดนิ่งเนี่ยคุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เขาก็จะจดจำเส้นทางไว้ให้ ขากลับคุณก็จะออกตามรอยล้อของคุณเหมือนเดิมอันนี้เป็นตัวช่วยนะ เบาะทั้งสองตำแหน่ง ตัวของคู่หน้า มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเบาะอุ่นนะครับ มีไอร้อนดันขึ้นมาให้ ในกรณีที่เราเปิดการใช้งานมี Memory Seat ให้ด้วยนะครับ ลำโพง Burmester นะครับ ตรงนี้จะเป็น ภาคของเบนซ์ที่ไปจับมือกับ Burmester แต่ภาคของเบนซ์ที่ไปจับมือกับ Apple ล่ะ ภาคของเบนซ์ที่ไปจับมือกับ Apple นั่นก็คือเขาไปคุยว่าให้ Apple เนี่ย เอา Dolby Atmos ไปใส่ไว้ในระบบของเขา เพื่อที่จะมา merge กับรถนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดเสียงให้ผู้ฟังเนี่ยฟังได้ง่ายเสนาะหูมากขึ้น ก็น่าสนใจแต่นิดนึงณวันนี้ยังอยู่กับ Apple นะครับ Android ยังไม่ได้เชื่อมต่อ แต่รองรับสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รูปแบบ ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แต่ถ้าเกิด Dolby Atmos คุณต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปโหลดแอปพลิเคชัน Apple Music นะครับ หรือ Spotify ก็ได้นะฮะ แล้วก็ ต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นรายปีนะตรงเนี้ย แต่พอคุณโหลดปุ๊บนะครับ เสียงเพลงที่มันจะเชื่อมต่อโทรศัพท์คุณแล้วมาออกสู่ลำโพงในรถเนี่ย มันจะเป็น Dolby Atmos ทันที จะแยกโสตประสาทได้ว่าเสียงวิ่งจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา มีซับวูฟเฟอร์ ติดให้นะครับ พร้อมกับ Amplifier ที่คุณเลือกปรับจูนเองได้ในตัว เขาเก๋ไก๋อย่างนี้ เขาแทนที่ค่าเสียงต่างๆครับ ด้วยดนตรี ดนตรีเช่นกีตาร์นะ เสียงแหลมเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ กลองเสียงทุ้ม มีไวโอลิน มีแซกโซโฟนอะไรมีมาให้เลือกปรับในรูปแบบ individual ซึ่งเป็นสไตล์ของตัวเอง และอีกหนึ่งอย่างในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ที่เป็นโปรแกรมของรถคันนี้ เขาเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุด ชื่อว่า MBUX7 MBU X7 มันจะเจ๋งตรงที่ว่าถ้าคุณเป็นครอบครัวของ Mercedes วันหนึ่งคุณ memory ข้อมูลส่วนตัวโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณเอาไว้เช่นการปรับเบาะการปรับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารการปรับตำแหน่งของพวงมาลัย คุณเซตไว้ใช่ไหมฮะแล้ว ในอนาคตถ้าคุณจะซื้อ Mercedes-Benz อีกคันหรือไปเอารถภรรยาหรือไปเอารถเพื่อนมาใช้คุณสามารถโอนถ่ายโปรไฟล์ของคุณเนี่ย ถ่ายไปยังรถคันนั้นได้เลยนะฮะไม่ต้องไปปรับเซตรถคันนั้นใหม่อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของ MBU X7 ที่สามารถโอนถ่ายข้อมูลไปได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่เรื่องราวการทดสอบสมรรถนะของ Mercedes-Benz GLC 350e AMG Dynamic นะครับหน้าจอการทำงานก็ปรับตามโหมดการขับขี่นะฮะปรับรูปแบบได้หลากหลายเลยทีเดียว และในครั้งนี้นะครับในส่วนของแบตเตอรี่ไฟฟ้านั้นมีการปรับปรุงใหม่ในส่วนของระยะทางการใช้งานจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าลูกนี้นะทำได้ประมาณ120 กิโลเมตรด้วยความเร็วนะครับที่พัฒนาขึ้นมาจากเดิมตอนนี้เขาใช้งานในโหมดของแบตเตอรี่ไฟฟ้าได้ถึงความเร็ว140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะแล้วก็ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปชาร์จในโหมดของ DC ชาร์จรับกระแสได้ถึง60 กิโลวัตต์เลยนะฮะแล้วก็จะชาร์จกำลังกลับมาได้จาก 10% ที่เหลือเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้เขาจะไม่ให้หมดเกลี้ยงศูนย์นะจะเหลือค้างเอาไว้เป็นพลังงานต่ำๆเอาไว้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชาร์จครับมันจะกลับมาที่ 80% ในเวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้น แล้วก็ตรงนี้นะครับจากเดิมที่วิ่งได้ 120 กิโลเมตรเนี่ยจากการเคลมของ Mercedes-Benz ถ้าคุณวางแผนการเดินทางดีๆทุก 100 กิโลเมตรคุณแวะชาร์จเท่ากับว่าคุณแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันจากเครื่องยนต์เลยนะไอการสูญเสียในเรื่องของ เชื้อเพลิงในเรื่องของ เงินที่จะต้องจ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันเนี่ยนะครับมันก็จะลดทอนลงมา ตัวนี้นะครับถังน้ำมัน 62 ลิตรนะครับแล้วก็ในกรณีที่เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยเขาแปลเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของระยะทางได้ถึง 800 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นถ้าเอา 800 กิโลเมตรจากการวิ่งของเครื่องยนต์น้ำมันนะครับมาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแน่นอนว่าใน 1 ถังน้ำมันนะครับเชื้อเพลิง 1 ถังเนี่ยรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วคุณจะได้ระยะทางโดยประมาณ 900 กิโลเมตรโดยประมาณ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาเข้าสู่ ออฟโรดนะครับอย่างนี้ครับระบบขับเคลื่อนของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะแต่เขากระจายแรงกันอย่างนี้ครับด้านหน้า 31% ส่วนด้านหลัง 69% นะแล้วก็ ข้างในตัวการแสดงผลต่างๆการตั้งค่าต่างๆมันจะมีฟีเจอร์1ฟีเจอร์ชื่อว่า Off Road Mode นะครับพอเรากดเข้าไป ก็จะมีในเรื่องของเข็มทิศในเรื่องของ latitude longitude ในเรื่องของข้อมูลเครื่องยนต์ในเรื่องของตัวของระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นความปลอดภัยหนึ่งเรื่อง กล้องมองภาพรอบๆคันเนี่ยจะทำงานในกรณีนี้หมายความว่ายังไงครับในกรณีที่ ผู้ขับขี่เดินทางกับแฟนนะหรือว่าเด็กๆแน่นอนว่า ความปลอดภัยบนเส้นทางออฟโรดเนี่ยเราก็ต้องมองเห็นเส้นทางก่อนใช่ไหมครับเห็นการวางล้อไปก่อน ทีนี้ ถ้าไม่มีภาพที่เก็บจากรอบๆคันมาแสดงไว้ให้ที่จอกลางตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีคนลงไปดูเส้นทางแน่นอนล่ะ แต่ในครั้งนี้เขาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นผู้ชมครับมี กล้องมองภาพรอบๆคันแล้วก็จำลองภาพมาไว้ให้ที่จอกลางตรงนี้รวมถึง ในส่วนของใต้ท้องรถที่มีการ เสียดสีมีการกระแทกกับสภาพเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อมีหินให้ปีนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเกิดการกระทบกระทั่งกันมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง ทีมออกแบบของเบนซ์ก็บอกว่าชิ้นส่วนที่ปกป้องใต้ท้องรถอยู่นะครับสามารถ เปลี่ยนได้แล้วก็แข็งแรงพอสมควรเลยเดิมทีถ้าไม่มีชิ้นส่วนพวกนี้นะ อุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็จะไปเจอกับพวกอะไหล่ชิ้นส่วนช่วงล่างต่างๆหมดเลย แต่ครั้งนี้เบนซ์เขา protect ช่วงล่างเอาไว้ protect ในส่วนของด้านใต้ของรถเอาไว้นะครับศักยภาพของความหรูหราของ Mercedes-Benz เนี่ยวันนี้ได้ก้าวข้ามไปแล้วเขา ดีไซน์รถออกแบบรถออกมาให้มันตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบของออฟโรดมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าในตัวของกล้องเนี่ยจะตัดการทำงานออกไปเมื่อความเร็วเกินเขาใช้ความเร็วไว้อยู่ประมาณนี้ความเร็วต่ำมากๆประมาณ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นภาพก็จะกลับมาติดให้ใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดความเร็วเกินมันก็จะตัดการทำงานออกไปตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ เข็มทิศนะฮะในเรื่องของการบอกทิศทางต่างๆขึ้นมาแทนแต่ถ้าเกิดโอเคความเร็วมันกลับไปต่ำกว่า10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่นะครับภาพก็จะกลับมาแสดงให้เหมือนเดิม ลุยเบาๆนะฮะกับเส้นทางออฟโรดแบบนี้ ผมไม่ได้เอาคันนี้ไป หนักหนาสาหัสอะไรมากมายนะครับเสียดายรถแต่สภาพเส้นทางที่เจอวันนี้ก็ถือว่าโหดแล้วนะกับรถแบบนี้นะครับกับ GLC 350e ที่เราได้เอามาลองนะฮะ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับ Mercedes-Benz GLC 350 e AMG Dynamic คันนี้นะครับสนนราคา 4,180,000 บาทนะต้องบอกว่าจุดเด่นนะครับเป็นการปรับปรุง เจเนอเรชันล่าสุดถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 3 นะครับตัวรถแจ๋วนะครับระยะทางที่เขาเคลมไว้ในส่วนของแบตเตอรี่ 31 กิโลวัตต์นั้นเนี่ยทำระยะทางได้ 120 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่นะครับแต่ผมเคลมว่า 100 กิโลเมตรเนี่ยได้แน่ๆแล้วก็พัฒนาไปยิ่งกว่านั้นความเร็วในการใช้งานโหมดไฟฟ้าได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของตัวของ on-road ที่มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือต่างๆอีกมากมายเลย ภาพรวมแล้วครับถือว่าเป็นรถหรูที่ผมนำมาลุยเนี่ยลุยแบบสบายๆกับสภาพเส้นทางที่ได้สัมผัสในวันนี้นะครับอัตราส่วนของการแบ่งถ่ายเทแรงบิดรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆที่มาช่วยนะครับในการเส้นทางลุยใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะก็วางแผนดีๆถ้าจะใช้รถคันนี้รูปแบบไฮบริดนะหรือเป็นรูปแบบไฟฟ้าล้วนนะครับก็ หาที่สถานีชาร์จเตรียมไว้ก่อนคุณได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยและเกิดว่ายิ่งใช้งานในเมืองไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยใช้รถวันหนึ่งไม่เกิน100กิโลเมตรน้ำมันแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้านั้นทำระยะทางให้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณอยู่แล้วครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย มาสด้า ฟอร์ด BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับปีที่แล้วนี่ตลาดรถยนต์ก็เรียกว่าจะเติบโตก็ไม่เติบโตเต็มที่นะครับเพราะว่ามีปัจจัยลบเข้ามามากมายสำหรับปีนี้นะครับค่ายรถยนต์ต่างๆก็เตรียมความพร้อมของแต่ละคนกันอย่างเต็มที่เลยนะครับเราไปดูเลยครับค่ายแรก มาสด้า นะครับปีนี้เขาบอกแล้วครับว่าจะเตรียมที่จะชูนโยบายให้บริการลูกค้าเต็มรูปแบบครับมิสเตอร์ทาดาชิ มิอุระประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดได้กล่าวถึงสถานการณ์ในปี 2566 ที่ผ่านมาว่า Mazda มียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น 16,544 คัน ตลาดหลักเป็นของรถยนต์นั่ง โดยเฉพาะ Mazda 2 นั้นมียอดสูงถึง 7,834 คัน และรถอเนกประสงค์ Crossover ในตระกูล CX ก็ตามมาด้วยยอดจำหน่ายรวมประมาณ 6,981 คัน และยังมีส่วนของ Mazda BT50 ที่เป็นรถปิกอัพอีกจำนวน 834 คัน และรถยนต์นั่งหรู Mazda 6 ซึ่งเปิดในงาน Motor Expo ช่วงปลายปีนั้น ก็สามารถเรียกร้องความสนใจได้อย่างเป็นอย่างดี มีลูกค้าเข้ามาจองสิทธิ์แล้ว 74 คัน จากจำนวนที่มีทั้งหมดทั้งสิ้น 100 คันสำหรับปีนี้เป็นปีที่ท้าทายอย่างยิ่งคาดว่าอุตสาหกรรมรถยนต์โดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 750,000 คันถึง 800,000 คัน ซึ่งจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาในส่วนของ Mazda นั้นคาดว่าจะเติบโตเช่นเดียวกันเนื่องจากฐานลูกค้าที่เข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการนั้นเพิ่มขึ้นซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการขายรถใหม่มากขึ้นเช่นเดียวกันด้านทีเพิ่มพงพันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดได้กล่าวเสริมว่า Mazda ยังคงมุ่งเน้นการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของแบรนด์ Mazda ในประเทศไทยโดยจะดูแลลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นด้วยกลยุทธ์ Customer Experience Management สร้างประสบการณ์ลูกค้าและมอบสิทธิประโยชน์ดูแลลูกค้าหลังการขายแบบไร้ข้อกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายควบคู่กับการบริหารคุณค่าแบรนด์ให้ยั่งยืนด้วย Brand Value Management ตามปณิธานในการยกระดับและเติมพลังให้กับผู้คนผ่านประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับเพื่อให้เกิดการเติบโตทั้งยอดขายและการเพิ่มฐานลูกค้าที่เข้ารับบริการที่ศูนย์ Mazda ทั่วประเทศต่อไปค่ายฟอร์ดก็ภูมิใจเหลือเกินนะครับกับความสำเร็จในปีที่แล้วเพราะขึ้นสู่อันดับที่ 4 ของตลาดรถยนต์ครับรัฐการจูตเสนกรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทยประกาศความสำเร็จในปี 2566 ที่ผ่านมาสามารถกวาดยอดจองรถรวมทั้งสิ้น 36,483 คัน ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์ที่มียอดขายรวมตลาดทั้งปีสูงสุดเป็นอันดับ 4 เป็นครั้งแรก โดย Ford Ranger มีส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นเป็น 9.2% จากเดิม 8.7% และ Ford Everest มีส่วนแบ่งการตลาด 19.8% เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอยู่ 14.8% ทำให้ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest นั้นสามารถครองตำแหน่งรถขายดีที่สุดอันดับ 3 ได้อย่างเหนียวแน่นทั้งใน segment รถกระบะและ PPV นอกจากได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากลูกค้าชาวไทยแล้ว รถทั้ง 2 รุ่นที่ผลิตในประเทศไทย โดยโรงงาน Ford Thailand Manufacturing และโรงงาน Auto Alliance ประเทศไทย ยังได้รับความนิยมไปทั่วโลก ล่าสุด Ford Ranger คว้าตำแหน่งรถขายดีอันดับหนึ่งในประเทศออสเตรเลีย เป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปี และยังครองอันดับหนึ่งรถขายดีที่สุดในนิวซีแลนด์เป็นปีที่ 9 ต่อเนื่อง รวมทั้งยังเป็นผู้นำตลาดรถกระบะทั้งในทวีปยุโรป สหราชอาณาจักร รวมถึงประเทศเวียดนาม และยังได้รับรางวัลรถกระบะยอดเยี่ยมแห่งปีจากหลากหลายหน่วยงานทั้งในประเทศออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ และในสหราชอาณาจักร Great Wall Motor บอกว่าปีที่แล้วนี่เติบโตเพิ่มขึ้นถึง 10% นะครับ น่าสนใจมาก ปีนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ เข้าสู่โหมดของรถที่ประกอบในประเทศไทยครับ เริ่มต้นที่ ORA Good Cat ณรงค์ศรีตลายนกรรมการผู้จัดการ Great Wall Motor ประเทศไทย เผยถึงความสำเร็จการดำเนินงานในปี 2566 ว่ามียอดจำหน่ายรวมสูงสุดถึง 12,840 คัน เป็นการเติบโตเพิ่มขึ้น 10% จากยอดในปีที่ผ่านมา โดยรุ่นยอดนิยม 3 อันดับแรกได้แก่ ORA Good Cat Haval Jolion และ Haval H6 ตามลำดับ คาดว่าปีนี้จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้ปลุกกระแสรถไฟฟ้าในประเทศไทยอีกครั้ง จากการเปิดตัวและประกาศราคา New GWM ORA Good Cat จากสายพานการผลิตโรงงาน Great Wall Motor Manufacturing ประเทศไทยจังหวัดระยอง ซึ่ง Great Wall Motor ถือเป็นแบรนด์แรกที่ผลิตรถไฟฟ้าภายในประเทศไทยเพื่อการจำหน่าย ชดเชยการนำเข้าตามนโยบายการส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าของภาครัฐ หรือ ZEV 3.0 โดย New ORA Good Cat นั้นจะมาพร้อมกับ 3 รุ่นย่อย รุ่น Pro และรุ่น Ultra ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 105 กิโลวัตต์ หรือ 143 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรุ่น GT มีกำลังสูงสุด 126 กิโลวัตต์ หรือ 171 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร วิ่งได้ 460 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทั้งนี้รุ่น Pro ประกาศราคาที่ 799,000 บาท รุ่น Ultra ประกาศราคาที่ 899,000 บาท และรุ่น GT ราคาที่ 1,999,000 บาท โดยพร้อมส่งมอบภายในเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปสำหรับผู้สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ GWM Application และเว็บไซต์ www.gwm.co.th นั่นเป็นเรื่องราวที่อยู่ในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปกันเลยครับที่ www.autoworldthailand.com ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 เมื่อตอนที่แล้วรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ได้นำเสนอเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์มาตรฐานยูโร 5 ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา นอกจากรถยนต์แล้วยังมีการบังคับใช้กับน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้กับรถยนต์ที่จะต้องมีมาตรฐานยูโร 5 เช่นเดียวกัน จะมีรายละเอียดอย่างไร และรถยนต์รุ่นเก่าจะใช้ได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ น้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 เป็นอย่างไร นอกเหนือจากการกำหนดมาตรฐานของเครื่องยนต์แล้ว มาตรฐานคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงก็ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถูกกำหนดควบคู่กับมาตรฐานเครื่องยนต์ ให้ลดปริมาณการปล่อยไอเสีย และควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ สารไฮโดรคาร์บอน สารไนโตรเจนออกไซด์ อนุภาคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยมีการประกาศยกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโรมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เพื่อแก้ไขปัญหาของ PM 2.5 ที่ส่วนหนึ่งเกิดจากควันท่อไอเสีย และการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ ดังนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 จึงมีข้อกำหนดหลักเพื่อใช้ควบคุมปริมาณกำมะถัน สารอะโรเมติก และสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม สามารถช่วยลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนได้ระดับหนึ่ง มีข้อมูลอ้างอิงในกลุ่มประเทศยุโรป อเมริกา หรือสิงคโปร์ มีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้น หลังจากการบังคับใช้มาตรฐานการปล่อยมลภาวะอย่างเข้มงวด น้ำมันเชื้อเพลิงยูโร 5 ในประเทศไทย สำหรับประเทศไทยได้ยกระดับมาตรฐานคุณภาพน้ำมันกลุ่มเบนซิน แก๊สโซฮอล และดีเซลหมุนเร็วจากระดับยูโร 4 ให้เป็นยูโร 5 โดยปรับลดปริมาณกำมะถันจากไม่สูงกว่า 50 เป็นไม่สูงกว่า 10 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และน้ำมันกลุ่มดีเซลจะต้องยกระดับมาตรฐานคุณภาพเพิ่มเติม โดยลดปริมาณสารโพลีไซคลิก อะโรมาติก ไฮโดรคาร์บอน จากไม่ให้เกิน 11% เป็นไม่ให้เกิน 8% โดยโรงกลั่นน้ำมันในประเทศไทยทั้ง 6 แห่ง ได้แก่ไทยออยล์ บางจาก PTTGC บางจากศรีราชา IRPC และ SPRC ได้เริ่มผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาแล้ว น้ำมันเชื้อเพลิงยูโร 5 ใช้กับรถยนต์รุ่นเก่าได้หรือไม่ จากการทดสอบการปล่อยมลพิษโดยห้องปฏิบัติการตรวจวัดมลพิษทางอากาศจากยานพาหนะของกรมควบคุมมลพิษพบว่ารถยนต์มาตรฐานยูโร 3 และรถยนต์มาตรฐานยูโร 4 ซึ่งมีการใช้งานมากที่สุดในประเทศไทยนั้นสามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 ได้โดยไม่ก่อให้เกิดปัญหาต่อเครื่องยนต์แต่อย่างใด และยังพบว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 ช่วยทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ลดลงถึง 20-24% น้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 จึงถือว่าเป็นมาตรฐานน้ำมันสูงที่สุดในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งยุโรป สหรัฐอเมริกา จีน สิงคโปร์ หรือมาเลเซีย ก็เริ่มหันมาใช้น้ำมันมาตรฐานยูโร 5 กันเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นรถยนต์รุ่นใหม่ที่ออกจำหน่ายตั้งแต่ปี 2567 เป็นต้นไป จะต้องมีเครื่องยนต์มาตรฐานยูโร 5 และน้ำมันเชื้อเพลิงตามปั๊มน้ำมันต่างๆทั่วประเทศ ก็จะต้องเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร 5 เช่นกัน ทั้งนี้เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่นับวันจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ
และทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มทางททบ 5 กด 5 ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ